รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
เออพี่ เออ พี่พี่ครับ
อะอะ
หาอะไรอยู่อะครับ
อ้าวน้องมาพอดีเลยช่วยพี่หาของหน่อยดิพี่ทำทองตกตั้งเส้นหนึ่งหนักตั้งบาทเนี่ย
โอ้แล้วแล้วพี่ทำตกไว้ตรงไหนครับ
นู่นพี่ทำตกในซอยนู่น
อ้าวพี่ทำตกในซอยแล้วไปไปหาในซอยเหรอครับแล้วมาหาอะไรตรงนี้
อ้าวก็ในซอยนะมันมืด พี่หาตรงเนี้ยดีแล้วมันสว่างดี
อ๋อมันสว่างดีเหรอครับอืม
อ่าสว่างเห็นป่ะ
อืม เอ้ย
น้อง น้อง ทำไรอ่ะ
อ๋อก็ไขกุญแจเข้าบ้านไงพี่
โอ้ยคุณจะเข้าบ้าน คงบ้านไม่มีใครอยู่หรอกมั้ง
ทำไมจะไม่มีคนอยู่พี่นั่นน่ะชั้นสองอ่ะยังเปิดไฟอยู่เลย ไอ้บ้า ทองหายในซอยมาหาหน้าปากซอย พี่เดี๋ยวผมเข้าบ้านแล้วผมเปิดไฟส่องไฟให้พี่หาทองได้เลยนะพี่นะ
สนับสนุนโดยพฤกษาคลินิก
ท่านกำแหงหนุมาน
พะยะค่ะ
และไพร่พลวานอนในสุวรรณพระพลาของเราอยู่ดีมีความสุขเพียบพร้อมและพวกทหารหารกันดีอยู่ละหรือ
ทุกหมู่กองพรั่งพร้อมดีพะยะค่ะแต่ว่าขณะนี้บางหมู่บางพวกได้ลาออกจากพระพลาไปบ้างแล้วพะยะค่ะ
อ้าวทำไมกันล่ะ
เขาจะไปอยู่เกาะสมุยพะยะค่ะ ขณะนี้มะพร้าวลูกกำลังดกเลยพะยะค่ะ
ไปอยู่เกาะสมุย
พะยะค่ะฝ่ายพวกอูลังอูตังก็หนีไปอยู่เขาดินบ้างซาฟารีเวิลด์บ้างเจ้าค่ะ
หนีไปทำไมกันล่ะ
อ้าวเขาไปหาความสุขความสบายเนี่ยค่ะส่วนเจ้ากอริลล่าตอนนี้ไม่ยอมกลับมาพระพลาแล้วพระเจ้าค่ะ
อ้าวไม่ยอมกลับมาพระพลาเอาด้วยเรื่องอะไรอีกล่ะ
เขาไปอยู่พาต้าเขาบอกว่าที่นั่นแอร์เย็นสบายดีเจ้าค่ะ แต่ว่ามันน่าสงสัยไปค่ะ
สงสัยอะไร
ไปทีไร
ไปทีไรคิดดูสิไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอม
ทำไมกันล่ะ
ทำไมอ่ะ
นั่งหันหลังตลอดเลย
มีคนใส่แทนหรือเปล่าไม่รู้พะยะค่ะ
อืม
นี่แล้วบางพวกนะพะยะค่ะที่เห็นอยู่ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้แล้วพะยะค่ะ
ก็ใช่ยังสงสัยกันอยู่เลยว่าหายไปไหนกันหมด
ขณะนี้กองทัพลิง ไปอยู่ฮอลลีวูดหมดแล้วพระเจ้าค่ะ
ไปอยู่ถึงฮอลลีวูด
เจ้าค่ะ
ไปทำไมกันอีกล่ะ
เขาไปร่วมแสดงหนังกำเนิดวานรภาคสองเจ้าค่ะ
โอ้โห โกอินเตอร์
ที่
จ้า
มีแต่ดีๆทั้งนั้น
พะยะค่ะ
ไปเล่นหนังกำเนิดวานรภาคสองที่ฮอลลีวูดที่จริงไม่ต้องไปไม่ต้องไปอยู่ที่พลับพลานี่ก็ได้ เราจะสร้างหนังเอาเรื่องเอ่อกำเนิดวานรภาคทันดีไหมล่ะ
ว้าย
อืม
เจี๊ยบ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 โอ้โหเจี๊ยบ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 
นะ
ทำไมเสียงเบาอย่างนี้ล่ะพระองค์
มันมันรู้สึกว่าจะไม่สบายอะ
จะมาเจี๊ยกกับเขาทำไม
เป็นพระลักษณ์ไปเทียบทำไม
เออรักคิดว่า ถ้าเหตุการณ์มันเป็นจังซี่ ต่อไปถ้าเกิดศึกขึ้นมาแล้วเราจะเฮ็ดจังไดกันละบัดนี้
ถ้าเป็นจังสี่นะ นี่นี่ องค์รักไหนเนี่ยองค์รักทำไมพูดอีสาน
พระลักษณ์พระลักษณ์จะต้องมาสงสัยทำไมเนี่ยพระลักษณ์นี่ดังไปทั่วโลก
โอ้ย
ขนาดนี้นี่พระลักษณ์นี่ดังฝ่าพระรามอีกนะ
พระรามดังกว่าสิ
จะดังกว่าได้ยังไง
พระลักษณ์ดังฝ่า
พระรามจะดังกว่าตรงไหน
อ้าวขนาดอาหารที่จากเมืองจีนยังมีเก๋ารามมีไหมมีแต่เก๋าลักษณ์ สบู่สบู่ที่ใช้อยู่สบู่รามมีไหมมีแต่สบู่ลักษณ์
ถูกต้ององค์รักพูดถูกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าเห็นไหม
ถูกยังไง เออ
มีไหมอิเล็กโทรามมีแต่อิเล็กโทรลัก
ว่านักนะ
จริงอย่างที่ท่านว่าขนาดอำเภอเนี่ยมีไหมองคารามมีแต่องคลักษ์
นี่
จริงไหมอะค่ะ นายกประวัติศาสตร์ไทยผู้หญิงคนแรกมีไหมยิ่งรามมีแต่ยิ่งลักษณ์พะยะค่ะ
เมื่อกี้นี่นะ
นี่ดิ
ท่านบอกว่าอะไรนะ
ถ้าเกิดเกิดศึกขึ้นมาเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงในเมื่อพ่ายพลของเราในลากลับบ้านไปหมดแล้ว
อ๋ออันนี้พระองค์ไม่ต้องห่วงเลยพะยะค่ะถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆกระหม่อมเนี่ยนะส่งเมสเสจไปแค่นั้นแหละเราวานอนกองหนุนของเราก็จะเตรียมพลเข้ามาอย่างรวดเร็ว
พะยะค่ะ
อ่าพร้อมที่จะทำศึกทันทีแต่ถ้าเกิดข้าศึกมันมาประชิดติดตัวมากขึ้นไป
พะยะค่ะ ทำไง
ไม่ยากเลยเพราะกระหม่อมเนี่ยได้ดีลกับพระถังซัมจั๋งไว้ ถ้าเกิดมีเรื่องจริงก็จะส่งหงอคงเข้ามาทำศึกอย่างพิเศษกับพวกเรา รับรองไม่ช้าแค่หงอคงขี่ก้อนเมฆมาแค่อึดใจก็ถึงเมืองของเราแล้วพะยะค่ะ
โอ้ย แหมถ้าอย่างนั้นก็ดีนะสิ
พะยะค่ะ
พวกไพร่พลวานอนของเราจะได้ไปพักผ่อนเอาแรงกันกลับ ไปที่พำนักพักผ่อนเดี๋ยวถ้าเกิดกลับมาเราจะได้ปูนบำเหน็จรางวัลให้เหมือนกันแล้วตอนนี้แหละไปอยู่ที่ไหนกันหมดไปอยู่ที่โน่นกันหมดเลยหรือ
ลิงดำเรียกลิงเผือกวอสองเปลี่ยน
ลิงเผือกวอสองเรียกลิงดำ ว่ายังไง
ลิงเผือกลิงเผือกทราบแล้วเปลี่ยน
กูรำคาญเสียงแคกๆมึงจังเลย
เสียงวอเสียงวอ
มีอะไรว่ามาลิงดำ
วอสองสัญญาณไม่ค่อยดี
มึงถุยก่อนนี่ถุยก่อนแล้วขาด เออ
วอสองลิงเผือกขณะนี้มียักษ์แปรพักขอเข้าเฝ้าองค์รามทราบแล้วเปลี่ยน
ลิงดำฟังให้ใหม่เอ้ยลิงเผือกฟังใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครวะ
อะไรลิงดำ
ใครคนไหนลิงดำคนไหนลิงเผือก
อยู่ที่ท่านนะอันนี้ลิงเผือกแต่ตัวดำเออ ลิงเผือกนู่นลิงดำ
ว่าไงนะมีอะไรนะ
มียักษ์แปรพักขอเข้าเฝ้าองค์รามทราบแล้วเปลี่ยน
ได้โปรดไหมค่ะ
มีอะไรหรือหันวาน
ขณะนี้ มียักษ์แปรพักมาขอเข้าเฝ้าพระองค์ไหมค่ะ
มียักษ์แปรพักมาเข้าเฝ้าเรา
น่าสงสัยไหมค่ะ
เอ๊ะ ใช่ยังไงแล้วก็ท่านช่วยวอกลับไปใหม่ซิว่าให้พายักษ์แปรพักตัวนั้นมาเข้าเฝ้าเราเลยจะดีกว่า
ขนาดพระรามยังวอเลยอะ ลิงเผือกสองไอ้ลิงเผือกวอสองเรียกลิงดำวอสอง ได้ยินแล้วไหม
อะไรนะไม่ได้ยิน
เรียกเองอะเรียกเองอะได้ยินไหม
วอวอวอสองวอสองไม่ได้ยินอะ
นี่อยู่กันแค่นี้จะต้องวอทำไมในปัญญาอ่อนกันหรือเปล่า
เอา ท่านองค์รักจะไม่ใช้ได้ยังไงล่ะนี่เพิ่งทำเรื่องเพิ่งผ่านงบประมาณเพิ่งจะได้บอมาใช้สองตัวเนี่ยคิดดูสิกว่าจะทำเรื่องนะส่งเข้าอโยธยากว่าจะได้อนุมัติได้งบประมาณกลับมาขณะพอได้งบประมาณเอางบประมาณใส่กระบอกโอ้โหเดินทางมาอย่างดีพักกลางทางพอจะถึงเท่านั้นเองยังไม่ทันถึงหมาคาบไปก่อนนึกว่ากระดูกหมา ก็เลยต้องกลับไปขอใหม่กว่าจะอนุมัติกว่าจะไม่ใช้เดี๋ยวพระรามว่าเอา
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่
อ่ะ ขณะนี้ ยักษ์มาว่าไงยักษ์มาว่าไง
อ๋อยักษ์มาแล้ววอสอง
ไม่ต้องพูดแล้วมึง
เอาไงดีพระองค์
ถ้าอย่างนั้นก็ไปตามมาเข้าเฝ้าเราเลยไป
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ฮะ
อยู่ที่ไหน
รออยู่ป้ายรถเมล์
เฮ้ยเฮ้ยยักษ์ยักษ์ยักษ์
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจนะเราไม่ใช่ศัตรูของท่านเฮ้ยเฮ้ย อย่าจะไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นแค่หมอดู
อ๋อเป็นแค่หมอดูเป็นข้อหมอดู
เดี๋ยว
ก่อน
หยุด
ทำไงดี
ยังไม่ได้เข้าไม่ได้
เอา
เข้าเมืองเราไม่ได้มันต้องตรวจให้เรียบร้อยซะก่อน
ไม่มีอะไร
เอาวางเอาไว้ดีนะ เจ้าคุณ
แขน
นี่โอ้ยามแน่นหนาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เราไม่ได้พกอะไรมานะ
เฮ้ยมันดังงั้นน่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
น่าสงสัยน่าสงสัย เฮ้ยตุ๊ด เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรปลอดภัย
ทำไม
อยากตุด ไม่เป็นอันตราย
เข้าได้ใช่ไหม
ว่ายังไงมั่งเรียบร้อย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเราไม่ใช่
ไม่อันตรายนะ
ไม่
อันตรายไม่
ศัตรู
อันตรายนะ
อันตราย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์ราม ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
น้อง
ฮะ
เจ้ารักเจ้ารักเป็นพระศรีอนุชาของเราเองชื่อว่าพระลักษณ์
โอ้พระลักษณ์โอ้โห คั่วซะหน้าไหมเลยนะ
พระลักษณ์ไม่ใช่เก่าลักษณ์
อ๋อ เออเราไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่ศัตรูของท่านเลยคือเราเป็นหมอดู ก็บอกตรงๆเลยนะว่าเราเนี่ยเป็นน้องชายของทศกัณฐ์
ใจเย็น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 
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
ใจเย็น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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ของพังหมดแล้วของพังหมดแล้ว โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
นี่ถามจริงๆครับนี่มึงเป็นลิงเขาสามมุกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใจเย็นใจเย็นไว้ก่อน
โอ้โหจะมาลื้อกระเป๋าค้นอะไรกันนักกันหนาไม่มีอะไร คือเราเป็นน้องชายของท่านทศกัณฐ์ก็เป็นโหนคู่ใจขององค์ทศกัณฐ์นั่นแหละพะยะค่ะ แต่ทีนี้ว่าที่หม่อมฉันมาที่นี่ ก็เพราะว่า
ท่านจะมาสืบราชการลับ
ไม่ใช่หรอกพะยะค่ะ เพราะว่าหม่อมฉันน่ะ ไปทำนายดวงขององค์ทศกัณฐ์ แต่ทีเนี้ยเราเป็นยักษ์ที่พูดตรงแล้วก็พูดจริง
ท่านพูดว่ายังไงหรือ
ท่านทศกัณฐ์เขารับไม่ได้เราบอกว่าให้เอาแม่สีดาน่ะมาคืนให้กับองค์พระราม
อืม
เท่านั้นล่ะ องค์ทศกัณฐ์เสด็จพี่ของเราก็หาว่าเราเป็นยักษ์ที่แปรพักก็เลยไล่เราเนี่ยออกจากกรุงลงกา เราไม่รู้จะไปที่ไหน ก็เลยจะมาพึ่งใบบุญอยู่กับองค์พระรามเนี่ยพระเจ้าค่ะ
อืม ใจเย็นใจเย็น เออ
จะได้ไหมพระเจ้าค่ะ
เอ
ถ้าเป็นแบบนี้เออ
อ เททัพ
เออ
ยังไงดี
ท่านสามสี่ห้า
เออ พระรามพระราม
อ๋อ
พูดไปได้ท่านสี่ห้าหก
เออ
พระลักษณ์พระลักษณ์
เออพระลักษณ์พระลักษณ์
โอ้
ถ้าเป็นแบบ
พระลักษณ์พระราม
เออ
นี่ยักษ์อยู่นี่
เฮ้ย จำได้แล้วเขาก่อนยักษ์แล้วไม่จ่าย
จะบ้าเหรอเพิ่งมายังไม่ได้หยิบเงินใครเลย ยืนดูอยู่เฉยๆอ๋อ
ว้ายไม่ใช่ยักษ์ไฮโล เออไม่เหมือนกัน
ก็มีพระลักษณ์พระราม
ไม่ใช่เออนี่แน่ท่านยักษ์แปรพักชื่ออะไรนะ
เราชื่อพิเภกพระยะค่ะ
ชื่อพิเภก ท่านน่ะจะเข้ามาสวามิภักดิ์กับเราพระรามพวกไพร่พลวานรเรามีอยู่อีกมากมายถ้าเกิดเราจะรับท่านไว้โดยพละการก็เห็นจากอะไรอยู่ถ้าอย่างไรแล้วท่านรอเราสักครู่เดี๋ยวเราจะประชุมคนในพลพรรคเราซะก่อนว่าเขาจะยอม ให้รับท่านไว้หรือเปล่า
ได้พระเจ้าค่ะ
รอสักครู่นะ
ว่าไงพะยะค่ะ
เนี่ยเข้าใจเนี่ยมีพี่เพกเนี่ยมาสวามิภักดิ์กับเราแล้วเขาเป็นยักษ์
จะรับดีไหม
จะรับดีไหมเนี่ย
จะรับดี
ฉันว่ารับเขาไว้เถอะเขาดูน่าสงสารบอกจะตายไปนี่เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะเนี่ย
ไว้ใจได้เหรอ จะไว้ใจได้
แต่เขาเป็นยักษ์นะ
ก็เขาเป็นยักษ์ใจดีเขาเป็นยักษ์
รู้ได้ไงว่าใจดีรู้ได้ไง
เอ้าก็หน้าตาไม่เห็นหน้าตาเขาเหรอหน้าตาเขาซื่อๆจะตาย
ไหนขอดูหน้าดิ
ก็ดูหน้าเขาสิ
ดูหน้าหน้าจะซื่อขนาดไหน
เราไปดูหน้ามันสิ เออใช่หน้าซื่อจริงๆด้วยอ่ะ
เออหน้าซื่อจริงๆด้วย
หน้ามันทั้งซื่อนี่หน้าซื่อมาก
นะรับเขาไว้เถอะเนาะ
เออใช่
ไว้ใจได้
ก็น่าเห็นใจอะนะ
เออว่ายังไง
เขาบอกว่าเขามาดีไม่ได้มาร้าย
เขาเป็นคนดีเขาเป็น
ไว้ใจได้หรือเปล่า
เฮ้ย
คนดี
แต่แต่เขาซื่อจริงหรือเปล่า
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวขอดูหน้าเขาอีกทีดีกว่า
นี่นี่หน้าเขาน่าสงสารจะตายนอกจาก
มันซื่อ
น่าสงสาร
ซื่อแล้วหน้าตาน่าสงสาร
น่าสงสารด้วย
อ่ะขอดูหน้า
งั้นดูหน้าสงสารน่าสงสารน่าสงสาร
เออไปไปไหนดีงั้น
น่าสงสารมาก
จริงๆ
แหมซื่อเหลือเกิน แต่ว่าพอฟังจากถ้อยคำเขาแล้วเราน่าจะเห็นใจเขานะพี่ค่ะ
คือจะยอมรับเขา
มันต้องมีหลักฐานยืนยันเอายังไงดีองค์รัก
เอาอย่างนี้
เอาหลักฐานอะไรยืนยันดี
เอาอย่างนี้ด้วยกันพิสูจน์ให้รู้ว่าเขาไม่ใช่ไส้สุด
เออ
ได้
เอาอย่างนี้
เอาไงพี่ค่ะ
เด็ดพี่ ต้องให้เขาดื่มน้ำ อาบสอน เพื่อจะได้รู้ว่าเขามาดีหรือมาร้าย
อ๋อ
น้ำอาบสอนอย่างเดียวนะน้ำอาบศพไม่เอานะ
นี่พระรักพระรักไม่ใช่ศพ
ไม่ได้โสพระลักษณ์เอาละ ถ้าเกิดว่าท่านจะมาสวามิภักดิ์เราจริง เราจะให้ท่านน่ะให้สัตย์สาบานต่อเราว่า
อืม
ท่านจะมาซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเราโดยการดื่มน้ำชุบสอนพรหมาส
ใช่
ท่านกล้าหรือเปล่าล่ะ
แล้วแต่องค์พระรามเถอะพระเจ้าค่ะ
ทำพิธี พิสูจน์ พี่เพก ว่าต่อไป จะเกกมาเรก หรือเปล่านา ดื่มน้ำทรงสอนพรหมา ต เออ ตามตำรา
ถ้าภายนางเอ๋ยไม่เชื่อฟัง เอ๋ย จะสั่งสอน
เออ เอยต่อไป ขอให้เออ เออเอออย่าพบ พระ
ตกกระทะเออน้ำร้อนจี ผีหลอกหลอน
ให้พี่เพศฟังแล้วจำ
เออ
อย่าทำงอน
เพื่อความ
เออ
สถาพร เรายินดี
แสดงว่า รับเอาไว้
ถวายสัตว์แล้วถวายสัตว์แล้ว
อยู่เป็นพวก
อยู่พวกเดียวกับเราแล้ว